สบายดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยกับเกม CARX Drift Racing 2 อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะ จะพาทุกคนมาเก็บทองกันเนาะ แต่ว่าข้าพเจ้าได้ลิ้นไปจำนวนหนึ่งเพื่อเฮ็ดให้บ่ต้องมาเฮ็ดซ้ำเนาะ ย่านท่านผู้ชมจะเบื่อกัน เรามาเริ่มด่านที่หนึ่งเนาะ เอ่อ งานนี้ก็คือขับคันนี้เลย ยู เอ็ม ดี สาม เนาะ ลักเก็บ หนึ่งพัน ดี พี วิธีเลือกรถเนาะ กดบอลเฟซมาเนี่ยแล้วก็เลือก use car เลย ไป ถือว่าช่วงหลังๆมานี่ก็บ่ค่อยเอ่อเสียงแรงต้องบ่เดี๋ยวค่าปรับเสียงอยู่เนาะ ช่วงหลังๆนี้มาบ่ค่อยจะได้เฮ็ดคลิปเนาะ บ่ค่อยมีเวลาปานใดเมื่อกี้ได้ใช้อ่าเบรกเนาะ เหยียบเบรกนำเฮาลงเลขเพื่อบ่เฮ็ดให้รถมันไหลไปไกลเนาะ อ่า เป็นการเบรกด้วยจักรเนาะได้อยู่ อาร์ หนึ่ง เนาะ ถือว่ารับมาสองเหรียญทอง งานต่อไปครับ Midnight ให้ได้ อาร์ สอง เนาะ ไป ไปกันสำหรับคลิปนี้จะเฮ็ดยาวๆเลยเนาะ จะบ่ได้ตัดเลยเนาะ ลิ้นไปเรื่อยๆ อาจจะมีสะดุดแด่ มันครับบ่ค่อยสมูท <coughs> ก็ต้องขออภัยเนาะจังหวะนี้ก็อ่าเหยียบเบรกเนาะ เพื่อให้รถนั้นไหล เฮ็ดให้มุมกว้างขึ้นเนาะ คือเก่าเนาะ ลงลงเลขเนาะอ่า ดึง ดึงเบรกมือ ดึงเบรกมือแล้วก็เหยียบเบรกเนาะ เพื่อเฮ็ดให้ได้มุมที่เราต้องการเนาะ ถ้าหากว่ามุมมัน มุมมันแคบเกินไปเนาะ เหยียบเบรกเพื่อให้ท้ายสะบัดออกไปไกล งานนี้จะเอาบ่อนี้มีสอง ต้องเฮ็ดสำเร็จได้สองครั้งเนาะ เดี๋ยวเราจะบ่เอาเถอะ เอาแต่เฉพาะที่เราได้เคลียร์ออกไปเนาะ ไปข้างหลัง ฮาซิโลกุเนาะ เอ อี แปดหก เนาะ ไปข้างหลัง มา ด่านนี้ก็ถือว่าคดแคบพอสมควรเนาะ อ่า เซตจูนนี้อาจจะเตี้ยไปหน่อยนึงเนาะ อ่า เวลามันจะหมุนเนาะ เราดึง ดึงเบรกมือขึ้นเนาะ เห็นบ่ ถ้าเมื่อกี้นี่ถ้าเราบ่ลงเลขเนาะ รถมันจะไหล เสีย เสียหลักแน่นอนกิน โอ้ย สกิดไปหนึ่งจังหวะเนาะ อ่า วิธีเข้าโค้งให้มันเนียนๆเนาะ จังหวะเข้าโค้ง อ่า หมุนหมุน เวลาเราเข้าโค้งนะ เราควรจะหมุนพวงมาลัยไปทางนั่นน่ะ ให้ไปทางกำแพงก่อนเนาะ เพื่อเฮ็ดให้ล้อมัน จะเอิ้นว่าจั่งใด เดี๋ยว เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งตึมเนาะ สำเร็จไป อ๋อ สมพอมันเป็นยางเซมิแล้วมัน มันหมดเอากินนี่ ต้องได้เฮ็ดอีก อีกเทื่อหนึ่งเนาะ มา ไปข้างหลังแม่นบ่ น่าจะได้บ่ ไปข้างหลัง ติดบ่ อ่า ติดละ เวลาได้มุมเนาะ ให้ ให้หมุน หมุนพวงมาลัยไปทางกำแพงก่อนเนาะ โอ้ย พอดีมีคนมาเหลียวเบิ่ง ว่าซั่น อยาก เซ็ตจูนนี่มันเป็นการจูนเกียร์แบบให้มันคล้ายๆกับเอาไปแข่งทาง ทางซื่อน่ะเนาะ เฮ็ดให้เลขมันเป็นแบบนี้แหละ ที่ข้าพเจ้าว่ามัน เวลาปลดลงแล้วมันยังบ่พอเนาะ เราต้องลงเลขต่ำๆ ถ้าว่าจูนให้ จูนเกียร์ให้มันรอบมันตัดสูงเนาะ มันจะเวลาลงเกียร์มันเครื่องมันจะรอบมันจะบ่ตกเนาะ บ่ฮู้ว่าข้าพเจ้าอธิบายถูกบ่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ส่วนการหมุนพวงมาลัยกลับคืนอ่าข้าพเจ้าแนะนำให้ สมมุติว่า สมมุติว่าสะบัดไปขวาเนาะ เอาหักไปทางขวา แล้วอยากให้คืนพวงมาลัยนะเราต้องคืนโดยการอ่า การสไลด์หัวโป้มือเนาะสไลด์โป้มือเราขึ้นเทิงเนาะ ถ้าหากว่า เราหากสะบัด กลับด้านบาดเดียวมันเฮ็ดให้พวงมาลัยนั้นมันไปหลายเกินไปเนาะ เฮ็ดให้การควบคุมรถนั้นลำบาก มุมใหญ่ด้วยซิสโมมา เนาะ เวลาหักพวงมาลัยได้มุมปุ๊บแล้วเราก็ค่อยๆสไลด์ขึ้นไปทางเทิงเนาะ สไลด์ขึ้นเราจะสังเกตได้ว่าพวงมาลัยเราจะค่อยๆหมุนเนาะ เห็นบ่ ต่ำแน่นอน ต่ำแน่นอน แบบนี้เนาะถ้ามันคิดว่ามุมบ่ถึงหรือว่าอยากให้มันสไลด์เข้าไปตื่มเราต้องเหยียบเบรกเนาะ จังหวะนี้ครับเจ้าก็เหยียบเบรก จังหวะนี้ อ่านี่เห็นบ่ อยากให้มันสไลด์ไปทางอ่าข้างหน้าตื่มเนาะ เราต้อง อ่าหมุนพวงมาลัย ไปในทิศทางตรงกันข้ามเนาะ ส่งเอิ้นว่าการส่งเนาะส่งส่งล้อ ส่งล้อ ถ้าหากว่าเราหัก กลับ ไปเลยมันอาจจะเฮ็ดให้รถหมุนเนาะ คัน Y Runner ด้วย อาร์ สาม มาบ่ฮู้ว่าจะ เล่นได้ดีปานใด บอกเลยเสียงก้อง จังหวะนี้ดึงเบรกมือเลย เหยียบเบรกอีก สะบัด สไลด์ขึ้น สะบัดสไลด์ขึ้นประมาณนี้เนาะข้าพเจ้าคุม ก็คือ สะบัดแล้วก็สไลด์ขึ้นโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเออ จั่งซี้แหละเนาะ ลิ้นไปเว้าไป อ่ะแก้มือแก้มือ จั่งใดก็ต้องได้อยู่หรอก เวลารถจะหมุนให้ให้ยกพวงมาลัยเออแม่นอ่า เวลารถจะหมุนให้ ยกคันเร่งเนาะ ยกคันเร่ง การยกคันเร่งจะเฮ็ดให้ช่วยเฮ็ดให้รถนั้นพุ่งไปข้างหน้าหน่อยหนึ่งเนาะ ส่วนการอ่าลงใส่เกียร์ต่ำมันเฮ็ดให้ อ่าช่วยในการเบรกนำเนาะ ส่วนว่าโซนหักเลี้ยวหั้นถ้าหากว่ามัน บ่ได้มุมเราก็บ่จำเป็นต้องเข้าเนาะ เพราะว่ามันมันให้คะแนนก็สูงสุดหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนเนาะ แต่ถ้าเราฝืนเข้าไปอาจจะเฮ็ดให้เราเสีย อ่าคะแนนดิบเนาะ เสียคูณห้าไปเนาะ เฮ็ดให้เราเฮ็ดภารกิจบ่ค่อยจะสำเร็จเนาะ พลาดแล้วพลาดแล้วหลงทางขออภัย สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเราควรจะ พยายาม เบิ่ง minimap เนาะ เบิ่ง minimap ไปนำหรือว่าเราก็ เล่นไป ระยะหนึ่งเราก็อาจจะจดจำหนทางได้เนาะ โอ้ย มาด่านต่อไป ด่าน นี้ ด่านที่สาม แมกนัม อาร์ ที ข้าพเจ้าก็บ่ค่อยจื่อว่ารถแต่ละคันมันชื่อแท้มันชื่อว่าแนวใดเนาะ เก็บไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดี พี ง่ายๆเนาะ มาเลย ด่านนี้ เล่นบ่ยากปานใดดอกเนาะ แต่ส่วนหลายบ่ค่อยจะได้ อาร์ หนึ่ง เลยด่านนี้ ไผบอกว่าบ่ยากนี่ เอื้อ ด่านนี้ละยากกว่าหมู่บ่ เพราะว่า นอกจาก อ่า แบล็กแจ็คแล้วบ่มีคันใด อ้อๆลงทางละ บ่มีคันใด เฮ็ดได้ อาร์ หนึ่ง เลยด่านนี้ บอกเลยว่ายาก สำหรับข้าพเจ้าได้เนาะ ลงฮอดเลขหนึ่งเลย อย่างมันอย่างน้อยเราเก็บได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วเนาะ โอเคได้ทองไปละ อย่างอื่นบ่ต้อง อ่าบ่ต้องคิดหลาย เก็บทองไปเรื่อยๆ อ่า ไซบีเรีย ซูบารุเนาะคันนี้ ซูบารุหยังวะ บ่ค่อยจื่อ สิบสองนาที จะเอาประมาณสามนาทีเนาะ อ๋อ ด่านนี้เป็นด่านใหม่ อัปเดตมาเสียงรถคันนี้ เมื่อก่อนคล้ายๆเสียงรถไฟฟ้า วิววิววิว เอ๊ะ เห็นบ่ ข้าพเจ้าเหยียบ อ่า เหยียบเบรกส่งเนาะ ถ้าเราไปเหยียบเบรกเมื่อกี้นี้จะบ่ถึง อ่า โซนหักเลี้ยวแน่นอน จากนี้แบบนี้ก็เบียบอีก อ่า บ่ได้ อาร์ หนึ่ง แต่เราจะได้ ได้ทองมาเนาะ ต่อไป การเปลี่ยนด้านอย่างรวดเร็ว พิลาเต้ โอเค <coughs> แนะนำให้หมู่คู่เก็บไปเรื่อยๆนะ บ่ว่าจะเป็นทองหรือเงินเนาะ ส่วนตัวข้าพเจ้าแล้วเบื่อแล้วอยากเก็บแต่ทองอย่างเดียว แต่ก่อนจะเฮ็ดอย่างนี้ได้ต้องมีรถหลายพอสมควรแล้วเนาะ ให้ตรงกับเงื่อนไขของมันเนาะ โอเค จุดนี้ก็มักไปหยอกกำแพงลิ้นอยู่บ่น้อยนั่นบอกว่าแล้ว ว่าจะเฮ็ดเนียนๆ บ่เคยจะเนียนจักเทื่อ เออ ต้องสังเกตอาการของล้อหน้าดีๆเนาะ ขับไป ถ้าล้อหน้ามันเปแล้วเราควรจะดึงเบรกมือเนาะ อ่า ได้บ่ อาร์ หนึ่ง บ่น่าจะได้บ่ เอาเลยถอยหลัง โอ้ย หมุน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  ถอยหลังข้างใหญ่อีก อื้อหือ ได้มาแล้ว อ่า อย่างแนะนำเนาะ ถ้าว่ามัน อ่า หลุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาแนะนำให้แข่งจบแล้วเปลี่ยนไว้เนาะ เพราะว่าบางครั้งเราจะลืมเปลี่ยน เวลาเข้าไปเล่นยางอาจจะหมดก่อนเนาะ เฮ็ดให้ เสียเวลา บางครั้งนี่อาจจะเสียแฟนแฟนที่เข้ามาชมไปเลยเนาะ คันนี้บิมมี่เนาะ บี เอ็ม อ่า อิหยังวะ อี สามศูนย์ บ่ ถ้าจื่อบ่ผิด เก็บ อาร์ สอง เนาะ มา ไปกัน ส่วนหลายข้าพเจ้าใช้เป็นยางดำเนาะ เพื่อจะประหยัดรายจ่าย เพราะว่ายางสปอร์ตมันก็แพงอยู่ในระดับหนึ่งเนาะ อยู่ป่ะนี่ ขออภัยเนาะ เดี๋ยว เมื่อกี้นี้เหตุผลมันที่ว่ามันเสียก็คือเราบ่ทันได้ส่งเบรกเนาะ เดี๋ยวเราต้องเหยียบเบรกเพื่อว่าส่งท้ายไปตึมเนาะ นี่เนาะ แล้วก็ดึงเบรกมือเนาะ ถ้าว่ามันจะหมุนประมาณนี้เนาะ โอ้ บ่อยู่อีกแล้ว จะได้บ่นี่ อาร์ สอง รถคันนี้มีจักเลขอะ มีหกเลขนะ ลืม จังหวะนี้สะบัด แล้วก็หมุน อ่า หมุนพวงมาลัยเข้าไปทางกำแพงเนาะ แบบนี้เนาะ มันจะสไลด์ยาวๆไปเลยเนาะ ถ้าหากว่าเราพักพวงมาลัยไปทางเดียวมันก็เฮ็ดให้รถนั้นรีบได้หน่อยเนาะ เพราะว่ามันเกี่ยมจะปิดมุมเลยเนาะ นี่เวลาเราส่งพวงมาลัยกลับคืนมันจะเฮ็ดให้มันสไลด์ไปแบบยาวๆเลย อาร์ สอง แล้วเนาะ แต่ว่า อาร์ สาม คงจะบ่ได้เนาะ เพราะว่าพลาดไปหลายพอสมควร นี่ก็พลาดอีกแล้ว เอาหมุน มา อย่างน้อยเราก็ได้ทองไปแล้ว บ่ต้องคิดหยังหลายเนาะสำเร็จอีกแล้ว การเปลี่ยนด่างอย่างรวดเร็ว อีกคันหนึ่งมา ยู เอ็ม ดี สาม คันนี้แม่นหยัง ถ้าจื่อบ่ผิดแม่น บี เอ็ม เอ็ม สาม บ่ หรือว่าแนวใด เนาะ ข้าพเจ้าก็บ่ค่อยจื่อ ดึงเบรกมือยาวๆ อ่า ไปเลย มีถอยหลังอีก ถอยหลัง หนึ่งร้อยสามแต้มเนาะ เหมือนว่า <laughs> เราจะใช้ยางบ่ค่อยถูกปานใดวะ กำลังบ่ถึง ถ้าเอายาง เอ้อ เอ้อ เอ้ย เกือบ ถ้าเอายางสตรีท ยางดำมาน่าจะพอดีกำลังของมัน แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความที่มันบ่เกาะหนทางเนาะ ยาวไป ยาวไป จังหวะนี้ชิดกำแพง ส่งพวงมาลัยเข้าหากำแพง หันออกหน่อยนึงแล้วก็ส่งเข้า เข้าไปคืนเนาะ แบบนี้ สะบัด สไลด์ขึ้น สะบัด สไลด์ขึ้น ประมาณนี้เนาะ สำหรับการจะเลี้ยวให้มันเนียนๆเนาะ สะบัดปึ๊บ สไลด์ขึ้นปั๊บ จุดนี้สำคัญ จุดนี้ โดนบ่ แหม ขาดไปอีก สี่พัน แต้ม จังใดก็อย่าเนาะ ได้ทองมาเหมือนเดิม เปลี่ยนยางไว้ ด่านต่อไป อุ้ย หมดแล้ว เราจะมาด่านใดดีวะ Thunder Strike มา เอารถ NASCAR มาเล่นเบิ่ง ดริฟต์เบิ่งเนาะ เป็นจั่งใด อีหยังก็ภารกิจเมื่อกี้นี่บ่จื่อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่จื่อภารกิจวะ ขับไปเรื่อยๆ เหยียบเบรก ลงเลขเนาะ ถ้าเราบ่ลงเลขซอยเบรกมันจะเฮ็ดให้รถไหลตกข้างทางแน่นอน จังหวะเมื่อกี้นี้ สไลด์ขึ้น สะบัด สไลด์ สะบัดดันขึ้นเนาะ ง่ายๆเนาะ สะบัดปุ๊บดันขึ้นปั๊บ แบบนี้เนาะ ถ้าสะบัดไปเลยมันจะเกิดอาการหมุนได้เนาะ มาเอาอีกจักหนึ่งด่านเนาะ เพราะว่าเวลายาวแล้วย้านหลายคนอาจจะเบื่อ Horizon จี ที ซี Nissan Sky อ่า อิหยังวะ จี ที อาร์ วะคันนี้ ลืม อาร์ สามสี่ บ่ รอบสุดท้ายเนาะ อีกอย่างหนึ่งคือเวลาน่ะล้อหลังเนาะ ล้อหลังตกออกจากข้างทางนะ สิ่งที่เราควรจะเฮ็ด เรา เราบ่ควรจะหัก หักเข้ามาในหนทางเนาะ แต่ว่าเราต้องหักล้อออกจากหนทาง หรือว่าดัน ดัน อ่า ดันหัวโปมือขึ้นไปข้างหน้าเนาะ มันจึงจะเฮ็ดให้รถมันพุ่งไปข้างหน้า ถ้าหากว่าเราหักเข้ามาในหนทางแน่นอนหมุนแน่นอนเนาะ เอาหมุนบ่ หมุนสามร้อยหกสิบองศาไป แม่บ่ได้ กำลังบ่ถึง เอ้า อิหยัง โอ้ ให้ได้อันหนึ่ง อ่ะ อย่าละซะนะ อ่ะ ท่านผู้ชม ข้าพเจ้าจะขอจบคลิปนี้ไปส่ำนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าแก่ยาวเวลาไปหลาย อ่า ย้านท่านผู้ชมสิเบื่อก่อนเนาะ เอาเป็นว่าโอกาสหน้าเราจะมาเฮ็ดคลิปกันใหม่เนาะ ส่วนว่าจะคอนเทนต์จะเป็นแนวใดก็ ก็ยังบ่ บ่รู้เทื่อเนาะ แล้วท่านผู้ชมท่านใดอยากให้ข้าพเจ้าเฮ็ดคลิปแบบใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ ท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี